Legion TD Take สองครับ โปรแกรมอัดอยู่ปะวะ <laughs> เปิดมาก็กังวลเลยนะ โอเค พี เอช คือโหมดอะไร
I am prepared.
Profit Random อีก ใช่ไหมโอเค
No one shall be the wiser.
จะบอกว่าคราวที่แล้วผม เอ่อ ผมเล่นไปห้องหนึ่งนะ คือมีรอบแรกที่เล่นไปใช่ไหม แล้วก็มีรอบสอง แต่รอบสองคือสีแดงออก และนี่ก็คือรอบสามครับ แต่มันออกตอนต้นเกมไง ฉะนั้น นับเกมนี้เป็นเกมที่สองได้
Enlighten me. It has begun.
รีโล รีโลทำอะไรได้วะ Sea of Darkness
For my brothers.
Archer Wolf
That's a given.
ดูก่อน ลองเชิงก่อน ไพโล ไพโลน่าจะโหด
Thy bidding.
ไซบอก ไซบอกน่าจะโหดนะ เอาไซบอกไหม เช็คก่อน Half free
Out with it.
เอาไซบอกแล้วกัน
It has begun. No one shall be the wiser.
Hatching
Job's done. I am prepared.
เอาได้ Archer วะไม่เป็นไร Hatching แล้วกัน
That's a given. My brothers, no one shall be the wiser.
ทิ้งสี่ ตัว
That's a given.
เผื่อไว้
Out with it.
เหลือสิบบาท
Enlighten me. Job's done. For my brothers.
อืมไม่ค่อยโหด
Thy bidding.
น่าจะไหว ไปครับ ผมจะให้โกเลมแทงอะแล้วไอ้พวกนี้มันเดินไป ไม่เป็นไร น่าจะไหว
Thy bidding.
มั้ง
Out with it.
ครึ่งหลอดละ ไหวเธอไหวเธอขอร้อง ขอร้องแหละ ผมไม่ อยากผมไม่อยากหลุด
I am prepared. It has begun.
ผมไม่อยากปล่อยมันหลุด โอเค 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 โอเคเลย เอา
Enlighten me.
สีฟ้าปล่อยหลุดเฉย
Enlighten me.
เศร้าฮะ เศร้าเลย กูเพื่อมันมีกูสิวะ อ๋อ สีฟ้าโดนสีชมพูส่งมาเหรอ
Out with it.
โอเคว่าทำไมสู้ไม่ได้ อืม
Thy bidding.
เท่า เท่ากับว่าตานี้เป็นตาที่สอง แบบจริงๆของผมนะที่ผมก็อย่างที่บอกกันแหละถือว่าผมถือว่าตานี้เป็นตาที่สองผม
I am prepared.
โอเค Swarm Runner อยากได้ตัวยืนหลังวะ
I am prepared.
อืม ว่าไง คือเหมือนว่าเขาจะเอาวีฟเพิ่มป่ะ นี่ว่าไง ก็ไม่เพิ่มนะ อืมผมถือว่าผมควรจะสนใจแต่ของตัวเองดี ผมรู้สึก ไม่ safe อ่ะผมค่อยตาหน้าแล้วกัน ผมเอา archer แล้วกัน
Out with it.
อยากได้ตัวยืนหลังสองตัวระยะเท่าไหร่ระยะหกร้อยยืนหลังหนึ่งก็ได้
That's a given.
โอ้ไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันโอเค
It has begun.
Job's done.
My bidding.
archer สองตัวเกรดอัปเกรดต้นไม้อะเป็น guardian
My bidding.
โบสองคืออะไรส่ง unit ไปแล้วเหรอ What?
Enlighten me.
โอ้ผมต้องอัพตัวนี้วะ ส่งไฟรีบเคลียร์เร็วรีบเคลียร์เร็ว What? ทำไมส่ง Bowman มาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่อะครับทำไมฟูด้วยวะได้ อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเค
Out with it. I am prepared.
แต่สีฟ้าหลุดมาเต็มเลยเหมือนผมตายที่แล้วเลยแต่ตายที่แล้วผม
I am prepared.
ผมหลุดผมหลุดช่วงแรกประมาณนี้เลยเหรอแต่ว่าโดนสีเขียวส่งนี่หว่าถ้าโดนสีเขียวส่งยังไงได้อะ Wide Furball
Thy bidding.
ส่งอ่ะส่งเพิ่มเลย
Out with it. Enlighten me. My bidding.
เหมือน unit จะไม่ได้เสียทุกรอบโอเคเขาส่ง
I am prepared.
ส่งครันโอเคเอาวิปเพิ่มตัวหนึ่ง Warrior เหรอไม่เขาส่งตัดออกตัดออกตัวไหนตัวนี้ไม่มีตังค์แล้วส่งได้ทั้ง นั้นแหละ
Out with it, for my brothers.
อืมผมอยากเอากว่า
Enlighten me.
ไม่ได้ Multi Shot ก็ ดี
Out with it.
Warm Runner เพิ่ม unit
I am prepared.
unit ไม่เปลี่ยนนะตอนนี้เพิ่ม unit ดีไหม Go Fighter
Enlighten me.
โอเคอันนี้ก็ได้
Upgrade complete.
Thy bidding.
ไอตัวช่วยน่าจะได้
Out with it. Enlighten me.
อยากอัพไฟบอก
Thy bidding. I am prepared.
เอาตัวมาแชร์ damage กับไซบอร์กทำไมมีคนตายด้วยวะ What? คนสองคนไม่น่าไหวแน่เลยไม่ไหวเออหลุดมานิดนึง
Enlighten me.
หลุดไปนิดนึงพวกฝั่งนู้นหลุดเยอะอยู่นะ ใครส่งอะไรไหมไม่มี ฝั่งนู้นโดนว่ะโดนโจมตีราชา ราชาโดนโจมตี เคลียร์ไหม เคลียร์ไม่หมด
Thy bidding, no one shall be the wiser.
เนาะ สี่ตัว
I am prepared. Out with it.
อืม เสียดาบเนี่ย มัน
For my brothers.
Waiting on you.
multi-shot ดีไหม
On your mark.
I am prepared.
เท่ากับเราได้ archer เพิ่ม
That's a given.
อืม ไพโลก็โหดมาก
Thy bidding.
เอาไซบอกเพิ่มอีกตัวหนึ่งเอาไซบอกเพิ่มอีกตัวดีกว่า
It has begun. No one shall be the wiser.
จะแชร์กัน
For my brothers. Enlighten me.
Job's done.
Out with it.
ไม่ save พยายามจะปล่อยหลุด
Thy bidding.
เดี๋ยวคะแนนร่วง
I am prepared.
ไม่รู้คะแนนทำอะไรได้
Out with it.
เอาไว้โชว์เฉยๆมั้ง โชว์ว่าเราเก่งแค่ไหนก็คะแนนเยอะ เรายิ่งโหดเงี้ยเหรอ โอ้ ตัวตีไกลอีก แต่เรามีไซบอกสองตัวเขาไม่ส่ง archer เลย ได้อยู่นะได้อยู่ ดีกว่าตาแรกเยอะเลย เนี่ยเรียนรู้ไวก็อย่างเงี้ยแหละนี่แบบไม่ได้ยากขนาดนั้นรู้สึก แค่ต้องส่งพร้อมทีม แล้วก็ อัพพวกนี้ ไหวไหม โอ้ไหวนะ ตัวสีฟ้าไหวเว็บนี้ดูไม่ยาก เอาวิฟเพิ่มก็มีห้าตัวละ นี่กี่ตัวสองตัว เขาจะเล่น safe นะเสียเงิน เดี๋ยวเอาตัวเดียวพอ
Point the way.
เอาเอาติช็อตดีไหม
I am prepared.
Waiting on you.
Out with it. Thy bidding.
รู้สึก unit เราเยอะเกิน
Enlighten me.
On your mark.
I am prepared.
Fighter เดี๋ยว
That's a given.
เราสามารถอัพนี่ได้เพื่อเพิ่ม
Thy bidding.
Your move.
กำลังคิดอยู่ สีแดงทำอะไรอยู่ เอาวิฟเพิ่มว่ะเพราะเขาไหว แมงไพโลสามตัว โอเค
Out with it.
Your move.
เอา multi-shot แล้ว กัน
Enlighten me. Thy bidding.
ตี archer
I am
On your mark.
ไป
prepared.
เลยครับ
Upgrade complete.
I
Waiting on you.
คือดา
await your command.
คือมันอึดขึ้น
I'm
Point the way.
แล้วตีกี่ตัว
listening.
ไม่รู้
Enlighten me.
จะลองดูว่ามันตีกี่ตัว ผมเดาว่าสาม ตัววะสามตัว ดีเยอะ ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ ใส่บอกแทงไป ไหวไหมไหวนะ ไม่ไหวหรือไหว ไหวว่ะโอเค
Out with it.
สีแดงหลุดสีแดงหลุดประมาท
Enlighten me.
ประมาท ไป
No one shall be the wiser.
Build more farms.
Build more from โลกมากอะเอาวิปเยอะ
Thy bidding.
Info ห้าคืออะไร เช็คนี่เหรอ ไหนสิ Info ทำอะไรได้ เช็คบอก ลองใช้บ้าง Info ห้า อ๋อ เว็บ เว็บต่อไปเหรอ ถ้า Info หกอะ
It has begun.
ล็อกโกเลม
No one shall be the wiser. It has begun.
โอเค
For my
เราจะดูเว็บต่อไป
Let's get going.
brothers.
อ๋อใช้ command นี้นี่เอง
I am prepared.
เซนฟอป แล้วก็คือมิดเจ็ดโอเคโอเคได้ได้ได้
Out with it.
ได้หมดครับ
Waiting on you.
Enlighten me.
โอเค
Upgrade complete.
I am prepared.
เซนฟอปแล้วคือมิดเว็บเจ็ดใช่ไหมโอเคได้ได้ ทำไมมีทำไมมีคนตายด้วยคนงานตายเฮ้อ ได้อยู่อึดอยู่อึดอยู่
Out with it.
โกไรอาร์ด
Thy bidding.
เคลียร์เร็วครับเคลียร์เคลียร์เร็ว
Out with it. That's a given.
ป๊อป เออร์มิด เออร์มิด
Someone call for the doctor? Someone call for the doctor?
เออร์มิดได้อีกตัวหนึ่งอะ
Someone call for the doctor?
I am prepared.
รีเจน บวกเกราะโอเคเข้าใจ
Thy bidding, no one shall be the wiser. Enlighten me. Out with it.
ตายไป เป็นฟรี
Thy bidding.
เลือดเยอะมาก อ๋อมันคือตัวนี้นี่เองตัวก่อน
Enlighten me. I am prepared.
Upgrade complete.
Thy bidding.
ตาที่แล้วแต่ว่าเหมือน
I am prepared. Enlighten me.
เวอร์ชันที่แล้วใหม่กว่ามั้งแต่ไม่ผิด
For my brothers. Out with it. Enlighten me. That's a given.
มันเลยโมเดลมันไม่เหมือนกันใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด The Horde damage ไม่เยอะขนาดนั้นแต่เลือดเยอะมาก Ability แตกแตก armor ได้ แตกเกราะกับโจมตีได้นะ โอเค
Thy bidding.
เพิ่มเกราะให้เรา
That's
น่าน่าจะยากอยู่นะเนี่ย โอ้โหยาก ยากอยู่นะเนี่ยจริง เฮ้ย ผมเคลียร์หมดว่ะโอเค สีแดงหลุด โอเค โอเคมีสีฟ้าไป เร็วสีน้ำสีน้ำเงินเรียบเคลียร์
Out with it.
สีเขียวออก ว่ะ
It has begun.
เดี๋ยวนะ สีเหลืองกับสีเขียวออก What อุตส่าห์กำลังเล่นดีๆ เลยตอนนี้
I am prepared.
แม่งเต็มเลยสงสัยเขาไม่พอใจฮะหลุดเต็มเลยอ๋อจบแล้ว จบแล้ว เอออ๋อใช้ Holy Light เราชิวๆฮะ ไม่รอดอ่ะจริงๆไม่รอด ไม่ใช้ Holy Light หรอ แต่ว่าเหลือมันออกหมดแล้ว ชนะครับยอดไปเลย เอ้า What มันบั๊กเลยเลยนะ หรือว่ามันเป็น ability ใช้สามรอบนะ อ่ะสี่ สี่รอบเท่ากับมีสี่คนใช่ไหมสี่คนเนี่ยสี่คน ต้องตายใช่ไหมรอบนี้ ต้องตายละเออชนะ จบอย่างรวดเร็วครับ โอเคหวังว่าทุกคนจะ สนุกกัน จะชนะครั้งแรก กับเกม งงง ไม่งงอ่ะเกมไม่งงแต่ว่าแบบ ชนะเพราะมีคนออกอ่ะพวกเขาสู้ผมไม่ได้จริงๆนะเล่นสองรอบนี่โหดเลย ใช่หรอทีมดีกว่า ครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะฮะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามชมกัน request แบบได้นะฮะ ได้เล่น Legion TD เพราะว่ามีคนอยากให้เล่น โอเค อาจจะเล่นต่อก็ถ้าอยากให้เล่นต่อนะครับตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย